สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาด Garden นะคะ วันนี้จะพามาชมต้นไม้ที่บ้านนะคะ ต้นไม้ในตระกูลเศรษฐีนะคะ ก็อันนี้เศรษฐีจักรพรรดินะคะ ต้นนี้ เศรษฐีเรือนนอกนะคะ ต้นนี้ก็คือเศรษฐีเรือนใน ตอนนี้เศรษฐีจักรพรรดิกับเศรษฐีเรือนนอกนะคะ เขาก็คล้ายกันมากเลยค่ะ เศรษฐีจักรพรรดินะคะ ก็เป็น ต้นไม้ในตระกูลเศรษฐีเมื่อ เรือนนอกเหมือนกันนะคะ ก็เป็นไม้ นำเข้านะคะ เป็นไม้ตัวใหม่นำเข้ามา ก็เป็นเศรษฐีเรือนนอกแต่เรือนนอกจักรพรรดินะคะ ก็เราก็เรียกง่ายๆว่าเศรษฐีจักรพรรดินะคะ ตอนนี้เราก็มาดูความแตกต่างระหว่างเศรษฐีเรือนนอกกับเศรษฐีเรือนนอกจักรพรรดินะคะ เศรษฐีเรือนนอกจักรพรรดิเนี่ยต้นเขาก็จะใหญ่ กว่ากอเขาก็จะใหญ่กว่าใบก็ใหญ่กว่ากว้างกว่านะคะ เติบโตได้ดี แล้วก็ออกดอกก็จะเป็น อย่างนี้ค่ะ เป็นไหลออกมาแล้วก็สามารถแยกเอาไปปลูกได้นะคะ นี่ ตรงนี้ก็มีรากแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรออีกหน่อย เราก็สามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้เยอะเลยค่ะ นี่ออกเยอะมาก นะคะ ขอบใบเขาเนี่ย ก็จะขอบใบข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นสีขาวออกเหลืองๆนะคะ ใบเขาก็จะ เป็นกลางใบเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะคะ ส่วนเศรษฐีเรือนนอกนะคะ เศรษฐีเรือนนอก อันนี้เป็นไม้โบราณนะคะ ก็การออกดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เท่าที่เห็นยังไม่เคยเห็นออกเป็นไหลนะคะ นี่ค่ะ ก็ใบของเขาก็จะเป็น นี่นะคะ ขอบขาวอยู่ข้างๆ แล้วก็เขียวอยู่ตรงกลาง แต่ใบเขาเนี่ยมีขนาดเล็กกว่า แล้วก็สีเขียวเนี่ยก็จะเข้มกว่าสีเขียว ของใบเศรษฐีจักรพรรดินะคะ เทียบให้ดูเลย เข้มกว่ากันหน่อยนึงนะคะ แต่ในวิดีโอเนี่ยอาจจะเท่ากัน แต่ว่าดูจริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐีจักรพรรดิเขาจะใบเขาจะอ่อนกว่านะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น เศรษฐีเรือนในนะคะ ก็ขอบใบของเขาก็จะเป็นสีเขียว กลางใบก็จะเป็นสีขาวนวลออกเหลืองๆนะคะ ก็ออกดอกเป็นแบบนี้เหมือนกัน เป็นไหล ก็สามารถขยายพันธุ์ได้นะคะ นี่ อันนี้ก็เริ่มมีรากแล้วนะคะ ก็สามารถนำไปขยายพันธุ์ได้ ก็ต้นนี้เนี่ยได้มาจากหลานสาวนะคะ ต้นยังได้มาไม่นานเท่าไหร่ต้นก็ยังเล็ก แต่ก็เริ่มแตกกอแล้วนะคะ การขยายพันธุ์ก็ทำได้2วิธี ก็คือการแยกหน่อตรงนี้นะคะ แยกหน่อออกไปปลูก แล้วก็ขยายพันธุ์จากส่วนที่ออกดอกที่เรียกว่าไหลนะคะ สามารถเอาไปปลูกได้เลยนะคะอันนี้ก็เริ่มมีรากก็สามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้นะคะ ส่วนอันนี้ยังไม่เคยเห็น เป็นดอกแล้วออกเป็นไหลช่อออกมานะคะ ก็ปลูกมาก็จะได้ปีนะคะ แต่ต้นนี้ไม่สวย เพราะว่าเขาตากแดดอยู่ต้นไม้นี้นะคะ ก็เป็นชอบแดดรำไรนะคะ แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศ ชอบที่ร่มนะคะร่มหรือแดดรำไร อันนี้ตากแดดก็เลย มีใบ ออกไม่ไหม้นะคะ เดี๋ยวเรา จะส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะขยายพันธุ์ด้วยการแยกกอนะคะ แยกหน่อออกมาแล้วก็สามารถขยายพันธุ์ได้ อันนี้ก็จะเป็นดอกของเขานะคะ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้ยังไม่บานนะคะ ส่วนเศรษฐีจักรพรรดินะคะ ก็ขยายพันธุ์ด้วยการ แยกหน่อเหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ตรงไหลที่ออกมาเป็นต้นเล็กๆ ก็สามารถเอาไปปลูกได้ค่ะ วันนี้เราก็มาแนะนำต้นไม้ที่บ้าน 3 อย่างให้ชมกันนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ